นี่คือกุญแจของ Toyota Yaris Model Year ปี 2021 ที่ได้รับการติดตั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้า Active Speed สำหรับ Toyota Yaris Model Year ปี 2021 นะครับ ก็จะมีขายด้วยกันทั้งหมดเนี่ย 3 รุ่นย่อยนะครับ ก็จะมีรุ่น Entry นะครับ รุ่น Sport แล้วก็รุ่น Sport Premium ก็คือคันนี้ที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เป็นโฉมแบบ Minor Change นะ มีการปรับลูกเล่น ปรับ Texture ภายนอกนิดหน่อยแล้วก็ภายในอีกนิดนึงนะครับ ก็จะมีกระจังหน้าที่เป็นด้านบนที่เป็นชิ้นสีดำเงานะครับ กรอบไฟตัดหมอกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเป็นชิ้นสีดำแล้วก็ล้อแม็กขนาด 15 นิ้วที่เป็นสีดำแล้วก็ปัดเงา two-tone นะ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านข้างสีดำชิ้นใหม่นะครับ แล้วก็ diffuser ท้ายที่เป็นชิ้นสีดำทั้งชิ้นนะครับ แต่ว่าในรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยรวมไปถึงฟีเจอร์ของตัวรถเนี่ยก็ยังคงเป็นแบบเดียวกับ Toyota Yaris โฉมก่อนหน้านี้นะ มีการปรับเปลี่ยนลูกเล่นนิดหน่อยให้มันดูโดดเด่นดูสปอร์ตเร้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนภายในเนี่ยก็จะมีการเพิ่มพวงมาลัยที่เป็นหนังสังเคราะห์นะครับแบบ soft touch นะครับก็ให้ความ รู้สึกผิวสัมผัสที่นุ่มนวลมากยิ่งขึ้น แล้วก็เดินด้ายตะเข็บสีฟ้า ในขณะที่ตัว A-Team เนี่ยจะเป็นการเดินด้ายตะเข็บสีเทา แต่ไฮไลท์ของการทดสอบครั้งนี้จริงๆเนี่ยผมอยากจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปพูดถึงตัวกล่องคันเร่งไฟฟ้าจาก ECU ที่ครั้งนี้เนี่ย Toyota เนี่ยเขาร่วมมือกันพัฒนากับ ECU ขึ้นมานะครับเป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้าที่มีชื่อว่า Active Speed สามารถปรับความ Sensitive ของตัวคันเร่งไฟฟ้าได้ 9 ระดับ ก็จะมาแก้จุดด้อยของเจ้า Toyota Yaris นะครับที่ก็ต้องบอกตรงๆว่าตอนนี้เครื่องยนต์บล็อก 1.2 เนี่ยมันเริ่มสู้เขาไม่ได้แล้วในตลาดในกลุ่ม Eco Car หรือว่า B Segment นะครับเพราะว่าหลายค่ายเนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปใช้ 1.0 เทอร์โบกันแล้วนะครับที่มีแรงม้าเยอะขึ้นนะครับตอนแรกแข่งกันเรื่องของความประหยัด body ใหญ่ตอนนี้เรื่องความแรงเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว Toyota ก็เลยแก้เกมด้วยการร่วมมือกับ ECU ทำกล่อง Active Speed ตัวนี้เข้ามา ซึ่งหลังจากที่ได้ลองแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเฮ้ย มันช่วยได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ส่วนรายละเอียดของกล่องแล้วก็การขับขี่ feeling ที่ติดตั้งเข้ามาแล้วเนี่ย จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปว่ากันตอนขับขี่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลอง feeling นะครับ Toyota Yaris ที่ได้รับการติดกล่องคันเร่งไฟฟ้า Active Speed จาก ECU ว่า จะแตกต่างแล้วก็ ให้ feeling การขับขี่ที่เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ส่วนสเปครายละเอียดของ ตัว model year ปี 2021 เนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะ เกียร์เดิมช่วงล่างเหมือนเดิมนะครับ รายละเอียดภายใน ทั้งหมดเนี่ยเหมือนเดิมเลยมีแค่เปลี่ยนหนังพวงมาลัยที่เป็น soft touch อย่างที่บอกไปนะครับ ผิวสัมผัสนุ่มตะเข็บสีฟ้าเท่านั้นเองของภายในนะครับ นอกนั้นนี่เหมือนเดิมเลยจอ Infotainment เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto มีมาให้ครบกระจกมองหลังปรับลดแสงอัตโนมัตินะครับ มีมาให้มีกล้องบันทึกภาพด้านหน้าและด้านหลัง ก็ตามสไตล์ Toyota ที่เขาแถมมาให้เพื่อเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์ บล็อก 4 สูบนะครับ 1.2 ลิตรนะครับ แต่ว่าหลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะว่าเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรใน Toyota Yaris เนี่ยจริง ๆ แล้วเขามีการ ปรับเปลี่ยน บล็อกใหม่นะ แต่เป็นขนาดเท่าเดิมนะ เปลี่ยนมาเมื่อช่วงปลายปี 2019 นะครับ แต่ว่าเป็นขนาด 1.2 ลิตรเหมือนเดิม หลายท่านก็คิดว่าเฮ้ยมันลากขายมาตั้งนานแล้ว ไอ้บล็อก 1.2 ลิตรเนี่ยคู่แข่งเนี่ยเขาไป 1.0 เทอร์โบกันหมดแล้ว แต่ไอ้บล็อกนี้เนี่ยที่เปลี่ยนมาเนี่ยจะใช้ชื่อว่า Duo VVT IE มี E เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งเป็นในส่วนของระบบวาล์วแปรผันที่เป็นตัวควบคุมด้วยไฟฟ้านะครับ ซึ่ง 1.2 บล็อกเดิมเนี่ยที่ใช้มาตั้งนานแล้วเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ 4 ปีที่แล้วเนี่ย ตัวนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะให้แรงม้าสูงสุดเนี่ย 86 แรงม้านะครับ แต่ว่า เป็นบล็อกใหม่แล้วเนี่ย FKE ที่เป็นวาล์วแปรผันไฟฟ้าเนี่ย ให้แรงม้าสูงสุด 92 แรงม้า แรงบิดเนี่ย 109 นิวตันเมตร ถ้าว่ากันด้วยเรื่องของสเปคตัวเลขเนี่ย ต้องบอกว่าโอเคแหละ ไม่สูงมาก เพราะว่า คู่แข่งที่เป็นเครื่อง 1.0 เทอร์โบเนี่ย แรงม้าเขาดีดทะลุ 100 แรงม้ากันไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกันในกลุ่มที่เป็น 1.2 ลิตร 4 สูบเหมือนกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น มิตซูบิชิมิราจแอททรานะครับ แล้วก็ซูซูกิสวิฟซูซูกิเซียสเนี่ย ต้องบอกว่า เครื่อง Toyota Yaris เนี่ย แรงกว่านะคือให้กำลังที่มากกว่านะครับ ก็อยู่ในค่ากลางๆ ถ้าเอาในกลุ่ม B segment หรือว่า Eco Car ทั้งหมดมาเทียบเฉพาะตัวเลขนะ Yaris อยู่ในตรงกลางนะครับ อันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะครับ หลายท่านไม่รู้ว่าเป็นเครื่องบล็อกใหม่แล้วนะครับ ส่วนเกียร์เนี่ยก็เป็นเกียร์ Super CVTi นะ ก็เป็น CVT เหมือนกันนะครับ คันเกียร์ก็เป็น คันโยกที่เป็นขั้นบันไดตามสไตล์โตโยต้านะครับ ตัวล่างจะเป็นขั้นบันไดอยู่ ถ้าเป็นตัวแพงเนี่ยรู้สึกจะเป็นเกียร์แบบ เกียร์ตรงแล้วไม่มีขั้นบันไดแบบนี้แล้ว แต่ตรงเนี้ยลูกค้าโตโยต้าเองกลับชอบนะครับ เพราะว่ามันดูง่ายเข้าเกียร์ง่ายนะครับ เข้าเกียร์ N อะไรเงี้ยมันมีขั้นบันไดบอกเป็นล็อกๆของมันนะครับ อันนี้ก็แจ้งไว้ทราบ แล้วการได้มาของคันเร่งไฟฟ้า Active Speed จะช่วยอะไรนะ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าไอ้กล่องคันเร่งไฟฟ้า Active Speed จาก ECU เนี่ย ต้องซื้อเพิ่มนะ ค่าตัวของมันเนี่ยอยู่ที่ 5,200 บาทนะครับ แต่ตรงเนี้ยคุณสามารถออกรถที่ศูนย์ Toyota แล้วบอกเขาได้เลยว่าผมจะติด กล่อง Active Speed นี้นะครับ บวกเพิ่มไป 5,200 บาท รวมไปอยู่ในราคาผ่อนเลย แล้วก็ข้อได้เปรียบถือว่าเป็นจุดดีเลยนะ คือมันได้ warranty นะครับ warranty เท่ากับตัวรถเลยนะครับ ตรงนี้ ถือว่าติดไม่ได้ติดอุปกรณ์พ่วงเพิ่มนะ ประกันไม่หายนะ ตรงนี้ Toyota เขารับประกันตัวรถต่อเลยนะครับ แล้วก็รับประกันจาก ecu shop เนี่ย รู้สึกว่า 1 ปีนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามว่า เฮ้ย ผมขับยาริสอยู่ ผมไม่ใช่ model year ปี 2021 แต่ผมอยากเอา มาติดกล่อง Active Speed นี้ได้ไหมคำตอบคือได้นะครับ ก็เข้าไปที่ศูนย์ Toyota ก็ได้ หรือว่าจะเข้าไปที่ ecu shop ก็ได้บอกพี่ครับ ติดกล่องคันเร่งไฟฟ้า Active Speed เขาติดให้เลยนะครับ ก็คุณจะได้รับประกันจาก ecu shop 1 ปี แต่ว่าในเรื่องของการ warranty ตัวรถเนี่ย อันนี้ต้องคุยเป็นเคส by case นะครับ เพราะบางคันเนี่ยออกมานานแล้วออกมา 2 ปี 3 ปี แต่มาติด อยู่ดีมันอาจจะ เกิดปัญหาขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ไปคุยกันเป็นเคส by case แต่สามารถ ติดตั้งเพิ่มเติมได้ 5,200 บาทนะครับอ่ะกล่องนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกเลย ปรับคันเร่งไฟฟ้าได้ 9 ระดับนะครับ ตอนนี้ผม เปิดไว้อยู่เนี่ยเบอร์0เบอร์0เนี่ยถ้าจะให้พูดกันแบบบ้านๆเลย คือยังไม่ทำงาน ตอนนี้ที่เราขับกันอยู่เนี่ย ก็คือ ยาริสปกติเลยนะครับ ไม่มีอะไรเข้ามาช่วยนะครับ อันนี้ลองให้ดู feeling ก่อนขับปกติเป็นประมาณนี้ ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่ายาริสเนี่ยเครื่องยนต์ในช่วงต้นเนี่ย มันอืด คือมันอืดเฉพาะช่วงออกตัวเลยนะ ส่วนหนึ่งผมคิดว่าทาง Toyota เนี่ยเขา เซตค่ามาให้มันผ่านมาตรฐาน ความประหยัดให้มันเข้ากับ Eco Car Phase 2 ได้นะครับ ซึ่งมันต้องทำความประหยัดได้อย่างน้อยเนี่ย Eco Sticker เนี่ย 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร การ set map กล่อง ECU ต่างๆ รวมไปถึง ขุมพลังเครื่องยนต์เนี่ย มันเลยอืดในช่วงต้น เพราะไม่อยากให้เราเนี่ย kick down แรงๆ แล้วมันซดน้ำมัน เพื่อให้มันผ่าน ค่ามาตรฐานตรงนี้เอา BOI Eco Car Phase 2 มาได้นะครับ ซึ่งหลายท่านคงรู้อยู่แล้ว จุดหยุดนิ่ง 0 ถึง 60 เนี่ย ยาริสเนี่ย อืดมากนะครับ ถ้าเทียบกับคู่แข่งที่เป็น 1.0 เทอร์โบยิ่งเทียบไม่ได้เลยนะครับ เทียบกับ 1.2 ด้วยกันเนี่ย ก็ถือว่า ไม่เร็วอ่ะ ก็ยังอืดอยู่นะครับ นั่งคนเดียวก็ถือว่า ไม่กระฉับกระเฉงเท่าไหร่นะครับ ถ้านั่งเยอะนี่ยิ่งโอ้โห ยิ่งอืดหนักนะครับ ก็เลยต้องมีตัวคันเร่งไฟฟ้าตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดให้ดูให้มันทำงานหน่อย นี่เราใช้งานง่ายๆนะครับ เราจิ้มเข้าไปเลย เบอร์1เปิบ นี่ ผมเหยียบคันเร่งเท่าเดิมนะ ผมยังไม่ได้ไปทำอะไรกับคันเร่งมาเลยนะ ผมแค่กรอคันเร่งเลี้ยงไว้เท่าเดิมนะ รอบเครื่องยนต์ดีขึ้นมาเห็นเลยนะ คันเร่งมันตอบสนองได้ไวขึ้น 20% นะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูนะ กดคันเร่งนะ จากเบอร์1เห็นไหม นะตืดขึ้นนะ ซึ่งถ้าเป็นเบอร์0นี่ เสียงเครื่องยนต์ไม่คำรามให้คุณแบบนี้นะ คือคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยก็ต้อง แจ้งให้ทราบก่อน มันไม่ใช่กล่อง ECU ที่มาจูนแล้วแรงม้าเพิ่มขึ้น หรือว่าใส่แล้วรถมันจะแรงขึ้นหรืออะไรนะครับ กล่องคันเร่งไฟฟ้าคือคุณจะใช้คันเร่งน้อยลง แต่ว่าความ รอบเครื่องยนต์หรือว่าความเร็วเนี่ย มันจะ เพิ่มขึ้น เหมือนคันเร่งมันจะเบาลง ใช้คันเร่งน้อยลง หรือว่าใช้เท่าเดิมเนี่ย มันจะขึ้นได้ไวกว่าเดิม ลักษณะการทำงานเป็นแบบนี้ และถ้าเปลี่ยนจากเบอร์1เป็นเบอร์2จากที่ได้ลองนะครับ เบอร์1เป็นเบอร์2เนี่ย ความรู้สึกเนี่ยไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ถ้าจะก้าวกระโดดผมมองว่ามันต้องสัก2 step 3 step เบอร์1อาจจะเป็นเบอร์3หรือเบอร์4อย่างเงี้ย ถึงจะเห็นผลความแตกต่าง แต่ถ้าถามผมการใช้งานจริงๆในชีวิตประจำวันเนี่ย ผมว่าเบอร์3หรือว่าเบอร์4เนี่ย กำลังดี จากที่ได้ลองมาให้หมดแล้วนะครับ เบอร์3ถึงเบอร์4เนี่ยกำลังดี ไม่ sensitive มากเกินไป แล้วก็ไม่ห้อยมากเกินไป เบอร์1เนี่ยผมว่าอาจจะยัง ไม่ได้ช่วยสักเท่าไหร่นะครับ ต้องสักเบอร์3เบอร์4เนี่ยแหละ แต่ถ้ามากกว่านั้นมากกว่าเบอร์5ขึ้นไป อันเนี้ย มันเริ่ม คุมคันเร่งยากแล้ว เพราะว่า จังหวะการจราจรติดๆหรือว่ารถติดๆเนี่ย พอคันเร่งมัน sensitive เนี่ย แตะไปนิดเดียวรถมันพุ่ง แตะไปนิดเดียวรถมันพุ่ง ทีเนี้ยเราก็คุมคันเร่งยาก พอคุมคันเร่งยากปุ๊บ อัตราประหยัดน้ำมันที่เขาเคลมไว้ว่าเป็น Eco Sticker 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย เลขไม่สวยแหละ เพราะว่ามันใช้คันเร่งรถพุ่งตลอดนะครับ เบอร์ 3 เบอร์ 4กำลังดี แต่ถ้าเบอร์ 5 ขึ้นไปแนะนำใช้ตอนที่ บรรทุกสัมภาระเยอะ ผู้โดยสารนั่งเต็ม 5 ท่าน รถหนัก รถอืด ขึ้นเขา เดินทางไกล อ่ะโอเค อันนี้คุณขยับขึ้นไปเลย เบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 7 เบอร์ 8 เบอร์ 9 แล้วแต่คุณชอบเลย สไตล์ใครสไตล์มันเลย ถ้าชอบแบบจี๊ดๆมากๆก็เบอร์ 9 ช่วยได้นะครับ แล้วถามว่า เฮ้ยพี่มันติดมาแล้วเนี่ย Active Speed เนี่ย 5,200 อ่ะ มันแตกต่างขนาดนั้นเลยเหรอ มันช่วยได้ขนาดนั้นเลยจริงๆเหรอ ต้องบอกว่ามันเข้ามาแก้จุดด้อยใน Toyota Yaris ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ติดกล่องหรือว่าไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยเนี่ย ยาริสเนี่ยมันเป็นรถที่ อืดในช่วงต้นมากๆนะครับ พอติดกล่อง Active Speed เข้าไปแล้วเนี่ย มันช่วยได้เยอะนะครับ การเร่งแซงจังหวะ 2 เลนสวนที่แบบเราต้องใช้คันเร่งแบบ kick down แล้ว push ออกไปเนี่ยเพื่อให้พ้นระยะเนี่ย พอมีกล่อง Active Speed แล้วเนี่ยมันช่วยได้จริง มัน feeling มันแตกต่างกันจริงๆนะครับ หลังจากที่ได้มาลองขับแล้วเนี่ย ยิ่งถ้าคุณเปิดเบอร์ 9 ขับนะ แล้วพอมาขับอีกทีเบอร์ 0 นะ โอ้โห รถคนละคัน ใช้คำนี้เลยนะครับ คือมันแตกต่างจริง ไม่ได้แบบติดมามีตัวเลขเป็นไฟ LED หลอกๆ กดไปก็ไม่รู้สึกอะไร ไม่ใช่อย่างนั้นนะ อันนี้รู้สึกจริง โอเค เดี๋ยวเรามาลอง0ถึง100 ที่เบอร์ 0 กันก่อนนะครับ ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับคันเร่งไฟฟ้า ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 ไป ปื๊ดเนี่ยช่วงต้นเนี่ยกว่าจะ take ออกนะครับ 40 50 60นะพอลอยตัวเริ่มดีขึ้น 70 80 90ปื๊ด100 ถอน โอเค เนี่ยจะเห็นได้ว่าเราใช้เบอร์ 0 ก็คือไม่ได้เปิดคันเร่งไฟฟ้าเนี่ย กว่ารถมันจะตั้งลำลอยตัวให้เราได้เนี่ย โอ้โห ช่วงความเร็วต้องตีขึ้นไปประมาณ 60 เห็นจะได้นะครับ ถึงจะแบบเริ่มแบบมีกำลังออกไป อ่ะ เดี๋ยวลองอีกรอบ เอาให้ดูต่อเนื่องเลย เมื่อกี้เบอร์ 0 นะ ทีนี้จะเปลี่ยนมาเป็น เบอร์ 4 แล้วกัน เบอร์ที่ผมคิดว่า เหมาะสมที่จะใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ โอเค พร้อมแล้ว 3 2 1 ไป นี่ เป็นไง เป็นไง ปื๊ดโหดีขึ้นเร็วขึ้นนะ ปื๊ด ปื๊ด 80 โอ้ ตัวหนอนกระดกนิดนึง เนี่ย ความเซนซิทีฟของคันเร่งนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่า คือมันเหยียบไปเท่าเดิมเนี่ย เราเหยียบลงไปเนี่ย เท่าเดิมกับที่เบอร์ 0เนี่ย แต่คันเร่งเนี่ย ตัวรถเนี่ย มันพุ่งออกไปได้ รวดเร็วขึ้นนะ ซึ่งตรงเนี้ยอย่างที่บอกไปว่าใช้ในจังหวะเร่งแซงเนี่ย เห็นผลเลยนะครับ ดีมากเลย เดี๋ยวขากลับ เบอร์ 9 เลย เอาแบบ ที่สุดของมันเลย ว่ามันจะช่วยเราได้ขนาดไหน อ่ะ ปรับก่อนเลย 2 4 9 อ่ะ โอเค เบอร์ 9 หยุดนิ่ง โอเค 3 2 1 ไป โอ้ช่วงต้นยังไม่ออก โอ้โห พอ 30 ดีดแล้วนะครับ ปืดปืดปืด 60 แล้ว ตัวหน่อนิดนึง 70 ต่อ 80 90 100เนี่ย คือรถอ่ะ มันพุ่งอ่ะมันดีดขึ้นกว่าเบอร์0ยังเห็นได้ชัดนะครับ คือถ้าเบอร์0เนี่ยกว่าคันเร่งที่มันจะแบบพร้อมทะยานเนี่ยนู่นอ่ะเข็มปาเข้าไป60รถมันถึงจะแบบเริ่มกวาดนะครับ แต่พอมาเป็นเบอร์9เนี่ย ประมาณ 20-30 เนี่ยรถก็ คันเร่งเข็มมันเริ่มกวาดขึ้นไปเร็วขึ้นแล้ว แล้วก็ feeling ที่นั่งขับอยู่เนี่ยก็เห็นได้ชัดว่า เบอร์9เนี่ยมัน sensitive มากกว่าเยอะเลยเนี่ยผมเหยียบคันเร่งเท่าเดิมเลยเนี่ยอ่ะเนี่ยเหยียบเงี้ยเนี่ยพุ่งแล้ว เนี่ยจะไปอย่างเดียวแล้วเนี่ยเห็นนะ คือแบบนี่ผมไม่ได้แบบ kick down จุ่มทะลุพรมนะผมแค่แตะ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 มันเข้าไปนะ คือ มันขึ้นเร็วขึ้นเยอะนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ต้องลองให้ดูเลยก็คือ จะได้รู้ไปเลยว่ามันใช้ได้จริงหรือว่ามันมีไฟแค่ LED หลอกเนี่ยโอ้โหดูดิกลับรถแม่งยังจะพุ่งเลยอ่ะผมเหยียบคันเร่งเท่าเดิมอย่างนี้ อ่ะให้มันเปลี่ยนเกียร์ก่อนให้เครื่อง drop ลงมาก่อนอ่ะความเร็ว60เหยียบเท่าเดิมเลยนะไม่ทำอะไรกับมันเลยกดเป็นเบอร์0น่ะ รอบเครื่องยนต์ตกเห็นเห็น นะเอาใหม่นะเบอร์9นะ อ่ะปรับใหม่ก่อน เอาให้เห็นเห็นอ่ะเหยียบคาไว้ที่รอบเครื่องยนต์ 3,500 รอบต่อนาทีไม่เกินนี้เลยนะ แต่กลับเป็นเบอร์0ปึ๊บ ตกเลยตกเลย รอบความเร็วตกเลยนะครับรอบเครื่องยนต์ตกเลยนะครับแต่ความเร็วอ่ะเท่าเดิมนะความเร็วยังอยู่ที่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่ารอบเครื่องยนต์เนี่ย ที่มัน พร้อมจะให้เราแบบขยี้ต่อเนี่ยในเบอร์9เนี่ย พอเหลือเบอร์0ปุ๊บ เรียบร้อยซึ่งตรงนี้ยืนยันได้เลยว่ากล่องคันเร่งไฟฟ้า Active Speed เนี่ยมันช่วยได้จริงๆนะครับ และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของ Toyota Yaris Model Year ปี 2021 ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าการได้กล่องคันเร่งไฟฟ้ามาเนี่ยก็ทำให้การขับขี่เนี่ย มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะ ก็พอจะสู้เขาได้ในกลุ่ม Eco Car นะครับ ตรงนี้ Yaris เนี่ยตัวผมเองถ้าในเรื่องของสมรรถนะอัตราเร่งการขับขี่เนี่ยผมจัดให้อยู่ในกลุ่มกลางๆนะ ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็โอเคแหละก็ต้องยอมรับว่ามันสู้เครื่อง 1.0 ที่เป็นเครื่องเทอร์โบไม่ได้นะครับในเรื่องของความแรงนะแต่ในเรื่องของ ช่วงล่างนะครับ ความประหยัดน้ำมัน ตรงนี้ก็อยู่ในกลุ่ม Eco Car เหมือนกันเลย Eco Sticker 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรเหมือนกันทุกรุ่นนะครับสำหรับราคาจำหน่ายนะครับ Toyota Yaris Model Year ปี 2021 เนี่ย มี 3 รุ่นนะครับ เอารุ่นเริ่มต้นก่อนรุ่น Entry เนี่ยรุ่นถูกสุดเนี่ยมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 549,000 บาทนะก็เข้าถึงง่ายนะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการออปชันเยอะแยะต้องการรถ 1 คันไว้ใช้งานตัวนี้ถือว่าเหมาะสมนะครับ 549,000 บาท แล้วก็รุ่นกลางนะครับจะเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 609,000 บาท ก็บวกขึ้นมา 60,000 บาทนะครับแล้วก็รุ่นท็อปสุดอย่างคันนี้นะครับเป็นรุ่น Sport Premium เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 679,000 บาท ก็บวกขึ้นมาอีก 70,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้าคุณอยากได้หลังคาดำนะครับที่เป็นสี two-tone เนี่ยต้องเพิ่มตังค์อีก 5,000 บาทนะครับคันที่รีวิววันนี้เนี่ยก็จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 684,000 บาท ซึ่งไอตัวสีหลังคา two-tone ที่เป็นสีดำเนี่ยนอกเหนือจากสีขาวแล้วนะครับก็จะมีตัวถังสีแดงสีฟ้าที่เพิ่มความสดใสเป็นวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นนะบางคนชอบแบบสีจี๊ดจ๊าดวัยรุ่นวัยรุ่นก็ เลือกซื้อเพิ่มเติมกันได้นะครับหลังคาดำเพิ่ม 5,000 ก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับเอาไปทำเพิ่มเองเนี่ยแพงกว่านี้นะครับสุดท้ายนี้ครับก่อนจากกันก็รบกวนเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้ผมด้วยนะครับสำหรับครั้งหน้าจะเป็นการรีวิวรถรุ่นไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ความคิดเห็นเป็นอย่างไรกับ Toyota Yaris Model Year ปี 2021 ปรับใหม่ครั้งนี้ได้กล่องคันเร่งไฟฟ้า คุณมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ผมมอนสเตอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ